นี้ให้ดู ระดับน้ำตรงซอยแปดซอยเจ็ดนะคะ ที่น้ำมันไหลลงมาจากซอยแปดนะคะ ที่ทะลักเข้าทั้งหมู่บ้านก็คือจุดนี้นะคะ
วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์น้ำท่วมที่บริเวณบ้านพระเนา ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลังจากเมื่อวานนี้ระดับน้ำในลำน้ำชีเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน หมู่บ้านจัดสรรที่ติดอยู่ริมน้ำกว่า สามร้อย หลังคาเรือน และบ้านท่าพระเนาจำนวน ห้าสิบ หลังคาเรือน ประชาชนต่างพากันขนย้ายทรัพย์สินมีค่าออกไปในที่ปลอดภัย บางส่วนจมหายไปกับน้ำเพราะขนขึ้นที่สูงไม่ทัน ส่วนพนักงานโรงงานขนมปังแห่งหนึ่งที่มีพนักงานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนที่ติดค้างอยู่ในโรงงาน เจ้าหน้าที่ได้อพยพออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งหมด ซึ่งจากการเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำพบว่าระดับน้ำได้ท่วมสูงขึ้นจากเมื่อวานอีก ห้าสิบ เซนติเมตร น้ำท่วมสูงมากกว่า สอง เมตร และจากรายงานพบว่าช่วงค่ำวันนี้ระดับน้ำชีจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่ง เมตร ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งอพยพผู้ติดค้างและไม่ยอมออกจากบ้านมาอยู่ในที่ปลอดภัยทั้งหมด โดยทรัพย์สินที่นำออกมาทางเทศบาลตำบลท่าพระได้จัดพื้นที่ให้อยู่ในบริเวณวัดท่าพระเนา โดยขณะนี้มีประชาชนบางส่วนพักอาศัยอยู่ที่นี่ ที่เหลือไปขอพักอาศัยอยู่ตามบ้านญาติ ส่วนผู้ที่มีกำลังก็เช่าโรงแรมอยู่อาศัยชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายราวๆสองสัปดาห์